สวัสดีครับพบกันกับครูเตยเช่นเคยครับคลิปนี้ อี พี นี้จะพามา เชื่อมคอร์ดและก็ฝึกตีคอร์ดอีกเช่นเคยครับคลิปนี้จะไปคีย์นะครับในลักษณะของคีย์ F นะครับอ่ามาดูในทางแฟลตเนาะตัวขอลบกระดานแล้วก็อ่าเขียนตรงนี้ให้นิดนึงนะครับคีย์แรกคีย์ F เนาะ บางคนนะครับชินแต่คอร์ดทางแฟลตเนาะไม่เคยกดอ่าบางคนชินแต่คอร์ดทางแฟลตไม่เคยกดคอร์ดทาง sharp บางที บางคนนะครับกดชินแต่คอร์ดคอร์ดทาง sharp ไม่เคยอ่ากดคอร์ดทางแฟลตอ่ะวันนี้ครูตั๋วจะพามา ฝึกทั้งสองทางนะครับแล้วก็สามารถเอาไปนำนำมาเล่นได้ทั้งเพลงลูกทุ่งและเพลงสตริงนะครับอ่ะคีย์ F นะ F นะครับ D minor ครับ อ่า G minor ครับ แล้วก็ C ต่อไปครับ F นะครับ D minor ครับ B flat ครับ แล้วก็ C สุดท้ายลง F นะครับ อ่า แล้วกดคอร์ดนี้นะเอามาดูนะครับ F นะครับ คีย์แรกนะ C สอง D minor ครับ นะครับ G minor ครับ แล้วก็ C อ่านะครับไล่ไปเรื่อยๆช้าๆนะครับเวลาเราฝึกเราต้องฝึกทีละช้าๆแล้วก็ไปเรื่อยอ่าทีนี้ครูตั๋วจะฝึกนะครับ F ไป D minor นะครับ F ไป D minor เนาะอ่า ป้าจะลองนิดนึงนะครับพอดีตรงนี้ก็ฝนกำลังจะตกมาอ่าไม่เป็นไรนะ นะครับเราอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยครับ F นะครับ สองสามสี่มา D minor ตรงนี้นะครับ ครูตั๋วจะเล่นลักษณะที่เป็นคอร์ดทาบอย่างเดียวนะอ่าเพื่อให้เราฝึกเชื่อมกันนะ มันจะได้เชื่อมกันง่ายเนาะ ทาบก็ทาบหมดครับ อ่า D minor ตรงนี้ครับ อ่า ช่องห้านะครับ G minor ช่องสามนะครับ แล้วก็ลง C ช่อง อ่า สุดท้ายลง F อ่า นะครับทีนี้องค์ประกอบนะครับครูตั๋วบอกย้ำเสมอว่าเวลาเราฝึกนะครับทุกครั้งที่เราฝึกให้ฝึกทีละสองคอร์ดเช่น F มา D minor นะครับ F มา D minor จะซ้อมกดก่อนก็ได้ F D minor F D minor อ่า F D minor ไปเรื่อยๆ F D minor อันที่สองนะครับ D minor ไป G minor D minor G minor D minor G minor นะครับหรือว่า C นะครับ อ่า แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ ทั้งฟอร์มทุกฟอร์มนะครับเวลาเราเชื่อมกันขอให้ซ้อมไปทีละสองคอร์ดนะครับซ้อมไปทีละสองคอร์ดนะครับอ่ะคอร์ดไหนคล่องไม่คล่องแล้วก็ไปเรียนดูว่า ทักษะที่เราเล่นมาออกมาชัดไหมทีนี้นะครับครูตั๋วย้ำเสมอนะครับพอเราฝึกได้แล้วนะครับ เราต้องมาฝึกทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่เราเล่นนะครับสิ่งที่เราเล่นนะครับเราต้องอัดมันเอาไว้ด้วยเพื่ออ่า เป็น feedback ให้ตัวเองเนาะอ่ะครูตั๋วจะ test ให้ดูนะครับ two three four จาก F ครับ D minor ครับ G minor ครับ อ่า C ครับ F อ่า D minor G minor อีกรอบครับไป F G minor E flat C อ่าเปลี่ยนคอร์ดได้เลย ลง อ่านะครับ ต่อไปนะครับเราก็กดฟังว่าสิ่งที่เราอัดไปนะครับเป็นไงบ้างครับ อ่านะครับเราก็จะรู้ว่าอ๋อสิ่งที่เราเล่นนะครับ pattern ที่เราเล่นนะครับคอร์ดไหนไม่คล่องคอร์ดไหนไม่คล่องนะครับคอร์ดไหนได้บ้างคอร์ดไหนไม่ได้บ้างนะครับอ่าเช่นอย่างเช่นครูตั๋วเล่นคอร์ด F มา D minor ตรงนี้ตรงนี้นะครับมีคอร์ดปัญหาอยู่ที่คอร์ด G ไปหา C หรือว่าคอร์ด D minor ไปหา G minor นะครับเราก็ซ้อมแยกนะครับเช่นครูตั๋วอ่ะแยกมาเนาะแยกครูตั๋วจะแยกคอร์ด D minor ไปหา G minor นะครับ one two อ่า แยกซ้อมแยกเนาะครูตั๋วจะอัดมาเลยนะครับ one two three four D minor ไป อ่า D minor G minor แยก อ่า อ่า ลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับเราก็จะรู้ว่าอ๋อเราฝึกนะครับอยู่คงที่จุดจุดไหนอยู่คงที่จุดไหนปุ๊บจุดไหนปุ๊บจุดไหนปุ๊บนะครับมันก็จะทำให้เราว่า feedback ตัวเองตลอดเวลานะครับเวลาเราเล่นในเพลงเหมือนกันนะครับจุดไหนชัดจุดไหนผิดนะครับจุดไหนไม่เคลียร์เราก็ซ้อมให้มันเคลียร์นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ทางคอร์ดหน้าครับ